พี่นัทคะเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้เป็นพนักงานประจำสามารถกู้สร้างบ้านผ่านได้ไหมคะ
ได้ง่ายสบายมากนะครับ บ้านมีสุขของเรายินดีให้คำปรึกษานะฟรีแลนซ์ก็คือคนที่ไม่มีเงินเดือนที่ชัดเจนต้องไหมครับพ่อค้าแม่ค้าธนาคารต้องการอะไรเราก็แค่ทำตาม ความต้องการของธนาคารบอกว่าทำนู่นทำนี่เราก็ต้องทำนะครับต้องการรายละเอียดรายได้ที่ชัดเจน ต้องการทะเบียนพาณิชย์ใบเสียภาษี ป้ายเราก็ต้องทำ นะฮะรับรองว่ากู้ง่ายปรึกษาเรานะครับแล้วเราจะให้รายละเอียดมากกว่านี้แล้วก็คุณก็กู้ผ่านได้เหมือนหลังนี้เลย นะฟรีแลนซ์มีบ้าน เดี่ยวไม่ใช่บ้านแบบหลังเล็กๆ หลังใหญ่อยู่ได้สบายๆนะครับ อันเนี้ยเขาก็ทำกิจการเล็กๆนะเราก็ช่วยนะช่วยกันมาจนสำเร็จ นะสร้างบ้านได้จริง นะครับวางแผนที่ชัดเจนเนาะก็เดี๋ยวเราขึ้นคอมเมนต์ให้ว่าเดี๋ยวมาตอบกันชัดๆอีกทีก็ได้ว่าฟรีแลนซ์นะ ฮะต้องอะไรบ้างเอกสารเตรียมแบบไหนโอเคครับ